จะมานำเสนอนโยบายนะคะ5ข้อปังปังเลิศเลิศที่เป็นปัญหาของโรงเรียนณตอนนี้ค่ะ
โดยพรรคของเรานะคะชื่อพรรคว่าพอเถอะ New Gen
ข้อแรกนะคะจะเป็นกฎหมายเกี่ยวกับเยาวชนค่ะ
โรงเรียนเราจะไม่ค่อยมีชุมนุม
ความสะอาดห้องน้ำชายและหญิง
การแก้ไขปัญหาภัยแล้งครับ ยึดแนวตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ที่บอกว่าช่วยเหลือการเกษตรนี่ช่วยเหลือยังไงครับ
แบบนี้เป็นนโยบายซ้ำซ้อนหรือเปล่าคะ
ผมอยากทราบว่าสุดท้ายคุณรีไซเคิลจะไปอยู่ที่ไหนครับ
โอ้สนุกมากเลยค่ะ ของรางวัลถูกใจนักเรียนทุกคนละค่ะ แล้วก็ได้รับความรู้มากๆในทุกเกมทุกกิจกรรมที่พี่ๆสอดแทรกมาให้เลยค่ะ ได้ลองมาจำลองการความรู้ในสภาจริง ๆ ว่ามีขั้นตอนการปฏิบัติงานยังไงบ้าง เพื่อที่ว่าเรียนรู้ไปใช้ในอนาคต เพราะว่าเราเองก็ต้องโตไปในสังคมที่ต้องใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการโหวต
วันนี้รู้สึกสนุกมากเลยนะคะ คือมันมีกิจกรรมหลายอย่างนะคะ ถ้าให้พูดแบบว่า ถูกใจคนรุ่นใหม่นะคะ เกมสับสภาจากภาพปริศนาค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า ใช้สมองของเราในการแบบว่า เอ๊ะ มันคือคำว่าอะไรนะเธอ แล้วเราก็สามารถปรึกษาเพื่อนๆได้ทำงานกันเป็นทีมได้ค่ะ
ได้รับความรู้ในเรื่องของการที่เกี่ยวกับเรื่องของวุฒิสภาค่ะ ซึ่งปกติในบทเรียนนะคะไม่ได้เจาะลึกไปในขนาดนั้นนะคะ สนุกค่ะ สนุกที่เราได้ลองคิดแล้วก็ลองทำในสิ่งที่เรายังไม่ได้เคยลองทำอะค่ะ
ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทีมงานทุกคนนะคะ ในการส่งต่อความรู้ให้กับนักเรียนโรงเรียนอื่น แล้วก็ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยค่ะ ที่ยอมเสียสละเวลาเพื่อที่ให้พวกเราได้ความรู้ในวันนี้ค่ะ